สวัสดีครับผม ผมนายฟุ้งนะครับผมมื้อนี้มีรถใหม่มาให้เบิ่งครับผม เป็น Mazda BT50 ปี 06 ครับผม จดใส่ปี 50 ครับผมนี่ก็ท่าอยู่อำเภอวารินครับผมเป็นบึงอยู่แถวบ้านครับผม คันนี้ก็สิเป็นตัว hiracer นะครับผมเป็นเครื่องดีเซล2,500เป็นตัวสูงสามารถเปิดแคปได้ งามครับคันนี้มากับแม็กคู่ตัวเลย สีเดิมๆงามๆเลย คันนี้เครื่องดีเกียร์ดีเด้อครับบ่มีพลิกบ่มีขว่ำ บ่มีชนหนัก เบิ่งด้านท้ายครับผม แม็กไลเนอร์นี่ก็ยัง บ่มีห้อยเจาะเลยครับ ถือว่างามเลยล่ะ เบิ่งช่วงล่างครับ คันนี้สามารถเปิดแคปได้เลยครับผม Open Cab Freestyle Cab ยางยังเหลือเยอะอยู่ครับผมเป็นยางของโยโกฮามะ เบิ่งดอกยาง โอ้คันสีงามแฮงครับ เดี๋ยวผมเปิดแคปให้เบิ่ง คันนี้สิเป็นกระจกไฟฟ้าเลยครับผม เป็นเกียร์ธรรมดามากับเบาะหนังสีครีม แคปเปิดกว้างครับผม เครื่องดีเกียร์ดีแอร์เย็นครับ วิทยุซีดีมากับรถครับผมเดิมๆเลย นี่ดีไซน์เนี่ยงามแฮงครับที่ว่างพวกโทรศัพท์ ตัวนี้จะเป็นด้านขวานะครับผม เดี๋ยวผมพาเปิดแคปทางด้านซ้าย เครื่องดีเซล2,500ตัวสูง งามแบบเดิมๆครับผม ไผหาใส่บ่ผิดหวังครับ ฟรีสไตล์แคป กว้างครับ คอนโซลยังงามๆอยู่คันนี้ บ่มีพลิกบ่มีขว่ำครับผม เครื่องยังเดิมๆอยู่ ซอกประตอกซอกประตู ยังอยู่เหมือนเดิมบ่มีห้อยรื้อห้อยแกะ คันนี้ก็สิขายอยู่ 139,000 บาทครับผม มาเบิ่งรถได้ที่อำเภอวารินชำราบครับผม เบอร์โทรก็0853205379นายฟุ้งรอรับสายครับผม